เอาคืนซ้ายคืนแต่เป็นหมัดหมัดยังไม่พอตาม มาผลักออกไป ปั้งเข้าไป หลบหมัดกลัวกลัวอย่ากลัวกลัวไม่ได้กลัวกับ น้องโอนี่ไม่ได้ดูหัวไหล่สิ ยังกับงูแผ่แม่เบี้ยปั้งเข้าไป ขวาซ้ายตายสลบยังไม่ได้ต่อยหรอกครับ แค่เรามายืนดูกล้ามเนี่ยโห ใจหวิวแล้ว <laughs> ปั้งเข้าไป ง้างมาจากพะเยาปั้งเข้าไปอีกทีปั้ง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 โอ้โหรวยอย่างปืนกล เฮ้ยกรรมการ สุดยอดเอา เป็นอย่างไรก็เหลือยกเดียวเท่านั้นเองนี่ก็จะกลายเป็นราชาน็อกเอาท์ละของไทยไฟท์ของเรา พักหลังนี่ก็น็อกบ่อยเหลือเกิน กรรมการก็ยุติการชก จารย์ฤทธริศวิทริศแสงอรุณ